สวัสดีค่ะ พบกับ Inspire Talk นะคะ ที่จะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักเขียนหรือกูรูในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการใช้ชีวิตหรือการพัฒนาตัวเองนะคะ และในยุคนี้นะคะ ที่หลายคนบอกว่าเงินคือพระเจ้าและเรากำลังถูกครอบงำด้วยระบบทุนนิยมค่ะ วันนี้ Inspire Talk ก็เลยจะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณสฤณีอาชวานันทกุลนะคะ ผู้ที่แปลหนังสือเล่มนี้ค่ะเงินไม่ใช่พระเจ้าขีดจำกัดทางศีลธรรมของตลาดนะคะ ถึงทางรอดค่ะ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของการตลาดที่ตอนนี้เนี่ยประชิดตัวเราทุกด้านนะคะ เราไปพูดคุยกับเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสฤณีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนังสือเล่มนี้
หนังสือเล่มนี้ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเงินไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยมองว่าการตลาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือในการสร้างแรงจูงใจ ให้กับผู้บริโภคอยากจะซื้อสินค้าเท่านั้นเนี่ยแต่มันยังกำลังครอบงำชีวิตของเราอยู่ อยากให้คุณสฤณีช่วยอธิบายนิดนึงค่ะว่ามันหมายถึงยังไงแล้วมันกำลังครอบงำชีวิตเราในด้านไหนบ้างคะ
จริงๆผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยแนะนำนิดนึงก็คืออาจารย์ไมเคิลแซนเดลนะคะอาจารย์ไมเคิลแซนเดลเนี่ยเป็นนักปรัชญานะคะนักปรัชญารุ่นใหม่แล้วก็สอนหนังสือ วิชาปรัชญาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในอเมริกานะคะซึ่งอาจารย์แซนเดลเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจที่จะนำเอาปรัชญาเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะคะก็ตั้งคำถามประเด็นที่อาจารย์แซนเดลสนใจมากเป็นพิเศษแล้วก็รวมมาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือคำถามที่ว่าตัวระบบทุนนิยมนะคะที่เดินด้วยระบบตลาดเนี่ยมันมีขีดจำกัดอะไรบ้างไหมนะคะคือหมายความว่าเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ย แทบทุกอย่างเราก็อาจจะพูดกันเล่นๆว่าเงินซื้อทุกอย่างได้นะคะอาจารย์แซนเดลก็เลยตั้งคำถามถึงจุดนี้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูจะคล้ายๆกับจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเงินก็อย่างเช่นตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีตลาดยกตัวอย่างการซื้อขายอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีแม้แต่การ ในหลายเมืองในหลายประเทศเนี่ยก็ขายสิทธิในการตั้งชื่อถนนบางทีแบบเนี่ยชื่อถนนอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อองค์กรนะคะหรือว่าชื่อสนามกีฬาเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อบริษัทที่สปอนเซอร์จ่ายเงินเยอะสุด
ค่ะ
รวมไปถึงแน่นอนสิทธิแม้แต่เรื่องสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยอย่างเช่นเราก็มีความกังวลกันเรื่องโลกร้อนใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เองการที่จะจูงใจให้บริษัทต่างๆหันมาลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็มีกลไกตลาดเข้ามาอย่างเช่นตลาดการซื้อขายคาร์บอนเครดิตอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าแม้แต่การในหลายๆโรงเรียนที่ ลูกๆบางทีคุณครูก็รู้สึก เป็นกังวลว่าเด็กเนี่ยไม่ค่อยอ่านหนังสือหรือไม่ค่อยทำการบ้านเนี่ยบางที่ก็ใช้วิธีจ้างก็คือจ่ายเงิน <laughs> เพื่อให้เด็ก ส่งการบ้านหรืออ่านหนังสือมากคืออาจารย์แซนเดลก็ตั้งคำถามมาค่ะว่าการที่เราใช้เงินน่ะในการที่จะใช้เงินหรือใช้ระบบตลาดเนี่ยในการสร้างแรงจูงใจต่างๆเหล่านี้มันมีปัญหาหรือมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมที่เราควรจะคำนึงถึงนะคะมันจริงหรือเปล่าที่ว่าควรจะใช้เงินหรือใช้ระบบตลาดกับทุกๆเรื่องนะคะนี่ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ค่ะค่ะคราวนี้พูดถึงลัทธิบูชาตลาดค่ะว่าเป็นลัทธิที่เหมือนกับกลไกการทำงานของมันเนี่ยมันสวนทางกับศีลธรรม
ค่ะ
ค่อนข้างมากตรงนี้อยากให้คุณสฤณีพูดถึงนิดนึงค่ะ
ค่ะคืออันที่จริงก็อาจจะต้องพูดก่อนว่าระบบตลาดนะคะหรือว่าทุนนิยมที่เรารู้จักกันเนี่ยในตัวมันเองมันอาจจะไม่ได้ขัดแย้งโดยตรงขนาดนั้นหรือเป็นไปทางตรงกันข้ามกับศีลธรรมนะคะคือต้องบอกว่าระบบตลาดก็อาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะคะคือก็มีนักเศรษฐศาสตร์หลายคนที่มองว่า ระบบตลาดเนี่ยมัน value central คือหมายความว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องตกลงกันก่อนว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะมันก็แค่เป็นเรื่องของความสมัครใจที่จะเข้ามาซื้อขายกันทำธุรกรรมกันซื้อมาขายไปนะคะซึ่งอาจารย์แซนเดลก็มองว่ามุมมองแบบนี้ มันอาจจะผิวเผินเกินไปนะคะเพราะว่าการที่เราบอกว่าระบบตลาดไม่ได้ตั้งอยู่บนศีลธรรมอะไรเลยดังนั้นก็ใช้กับอะไรก็ได้เนี่ยอาจารย์บอกว่ามันก็ไม่จริงซะทีเดียวนะคะเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นการที่เรามาตกลงซื้อขายกันเนี่ยก็แสดงว่าเราเห็นคุณค่า หรือเราคิดว่าสิ่งนั้นๆเนี่ยมันมี
มันดี
value บางอย่างใช่ไหมมีคุณค่าที่เราจะยินดีจ่ายเงินซื้อนะคะแล้วอาจารย์ก็เสนอต่อไปด้วยว่าการที่เรายอมให้บางอย่างที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่เคยเป็นเรื่องที่ซื้อขายกันเนี่ยแต่การที่เรายอมให้มันมาเป็นเรื่องที่ซื้อขายกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เรียกว่าส่งผลต่อ ค่านิยมที่ผิดๆในทางที่เราไม่อยากได้นะยกตัวอย่างง่ายๆสั้นๆในหนังสือก็ได้นะคะก็มีตัวอย่างหนึ่งที่บางโรงเรียนเนี่ยก็รู้สึกว่า พ่อแม่เนี่ยมารับลูกช้านะคะก็คือว่าโรงเรียนก็ไม่อยากจะให้ครูเนี่ยต้องมารอใช่ไหมคะรอดูแลเด็กนะก็อยากจะจูงใจทำยังไงล่ะให้พ่อแม่มารับลูกเร็วขึ้นก็มีบางโรงเรียนอันนี้เคสที่ยกตัวอย่างก็เกิดในอิสราเอลนะคะก็บอกว่าโอเคพ่อแม่ที่มารับลูกช้าเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับก็แล้วกันนะคะถ้าคุณมารับลูกช้าเนี่ยต้องจ่ายตังค์ให้โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเขาทำอย่างนั้นปุ๊บเขาก็คิดว่าการที่พอมีเรื่องเงินเข้ามาละพ่อแม่ต้องควักเงินเนี่ยก็น่าจะอยากมารับลูกเร็วขึ้น
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่
ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็เดาว่า เขาก็เดาว่าพ่อแม่อาจก็ต้องรีบมาสิเพราะไม่อยากเสียตังค์แต่ปรากฏว่าพ่อแม่มารับลูกช้ากว่าเดิมอีก
ค่ะ
นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็เลยกลายเป็นว่าพ่อแม่พอมันมีเรื่องเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ก็เหมือนกับมองว่าเงินที่จ่ายโรงเรียนเนี่ยกลายเป็นคล้ายๆกับว่าค่าเลี้ยงดูลูก
ค่ะ
<laughs> กลายเป็นว่าก็คล้ายๆอ่ะเงินจำนวนแล้วมันเป็นเงินจำนวนไม่มาก
เป็น ค่าล่วงเวลาครู
ใช่ก็เหมือนกับก็เราก็จ่ายให้ครูดูแลลูกให้เราก็ดีซะอีกเราก็จะได้ไม่ต้องรีบไปรับลูก
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะที่ชี้ให้เห็นว่าบางทีเนี่ยพอมันมีเงินเข้ามาเกี่ยวปุ๊บแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายที่เราอยากเห็นก็ได้นะคะหรือว่า
ค่ะ มันก็กลาย มันเป็นการสร้างเป้าหมายใหม่แล้ว
คือมันเหมือนกับไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์อะค่ะเพราะว่าเงินกลายเป็นคือพ่อแม่เลยกลายเป็นว่าเงินมันเหมือนเป็นค่าธรรมเนียมไปใช่ไหมคือในมุมมองของโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนอยากให้เงินตัวเนี้ยมันเป็นค่าปรับค่าลงโทษแต่กลายเป็นว่าเนื่องจากว่าพ่อแม่กลายเป็นว่าในมุมมองของเขาเนี่ยก็กลายเป็นค่าธรรมเนียมที่เขาต้องจ่ายไป ซึ่งอาจารย์ก็เลยอันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นเรื่องศีลธรรมละตรงที่ว่า
อ่า
แทนที่เราจะได้พฤติกรรมที่เราอยากได้เนี่ยกลายเป็นว่าตรงกันข้ามใช่ไหมพ่อแม่ก็เลยยิ่งช้าเลยทีนี้นะคะหรือว่าเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นมานิดนึงลองยกอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
การที่เราก็เห็นว่าตอนนี้โอเคมีปัญหาเรื่องของโลกร้อนเรื่องปัญหา climate change นะคะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งทุกคนก็ต้องหาทางว่าจะทำยังไงเพราะว่ามันเป็นปัญหาข้ามพรมแดนใช่ไหมคะเราไม่ได้แบบเป็นปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งอ่ะทีนี้มันก็เลยต้องอาศัยกลไกที่ใช้ร่วมกันซึ่งกลไกหนึ่งที่ใช้กันมากในหลายประเทศก็คือตลาดคาร์บอนนะก็คือไอเดียที่ว่าประมาณว่าถ้าเกิดว่ามีบริษัทเนี่ยปล่อยคาร์บอนมากกว่า เรียกว่าปริมาณที่เขาควรปล่อยเนี่ย
ขีดจำกัด นะคะ
เขาก็ต้องควักเงินเขาก็ต้องไปซื้อนะคะไปซื้อเครดิตหรือว่าไปซื้อคาร์บอนก็คือว่าไปชดเชยด้วยการไปซื้อไปจ่ายเงินสำหรับ โครงการที่กำลังลดคาร์บอนในประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้ก็ฟังดูโอเคคือคนที่ไม่เชื่อมั่นในระบบตลาดก็มองว่าก็ถูกต้องแล้วนี่ก็คือว่ามันก็ทำให้เหมือนกับการปล่อยคาร์บอนมีต้นทุนมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าคุณจะปล่อยคาร์บอนเยอะๆคุณก็ต้องเสียตังค์เยอะในการไปซื้อแต่อาจารย์แซนเดลบอกว่าถ้าเรามองจากมุมทางศีลธรรมเนี่ยคือแกบอกว่าสุดท้ายแล้วเราอยากให้คนมองอะไรในประเด็นเชิงศีลธรรมเราอยากให้คนมองว่าการปล่อยคาร์บอนเยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีใช่ไหมเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีความเสียหายละต่อชีวิตมนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราอยากจะให้คนมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมนะคะไม่ควรทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แกก็เลยตั้งคำถามว่าทีนี้พอเรามามีตลาดคาร์บอนปุ๊บเนี่ยก็คล้ายๆกับก็ยอมให้คนเอาเงินน่ะใช่ไหมใช้เงินฟาดหรือใช้เงินซื้อสิทธิในการปล่อยแกก็เลยตั้งคำถามว่า อย่างนี้เนี่ยหลายบริษัทเขาก็อาจจะมองเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งของการทำธุรกิจน่ะ นึกออกไหมคะก็ไม่ต่างจากเวลาเราทำธุรกิจเราก็ต้องจ้างคนทำงานต้องซื้อวัตถุดิบต้องอะไรต่างๆแกอาจารย์เซนก็เลยติงตรงนี้ว่าพอคุณทำให้คาร์บอนมันซื้อขายได้ปุ๊บเนี่ยบริษัทที่อยากจะปล่อยคาร์บอนเยอะๆก็อาจจะบอกว่าโอเคงั้นเราก็เอาเงินไปซื้อเพราะเราตังค์เยอะใช่ไหมบริษัทที่รวยก็เอาเงินไปซื้อโครงการชดเชยคาร์บอนเลยกลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้สำนึกอะค่ะที่ดีขึ้นคือแทนที่แบบบริษัทต่างๆจะตื่นตัวว่าเฮ้ยเราเนี่ยนะมีส่วนในการสร้างปัญหาเราต้องลดนะเลยกลายเป็นว่าอ่ะก็ต้นทุนในการทำธุรกิจก็มองไปแบบนี้มันก็เลยทำให้พูดง่ายๆประเด็นที่ควรจะเป็นเรื่องเร่งด่วนทางศีลธรรมเนี่ยในมุมนี้ก็คือระบบตลาดหรือว่าการใช้เงินมันลดทอนนะคะให้กลายเป็นแค่ค่าธรรมเนียมให้กลายเป็นแค่ธุรกรรมอะไรปกติ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งที่มันไม่ควรจะมองเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ก็เขาก็พยายามชี้ให้เห็นค่ะ
แล้วมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่ามันมีข้อถกเถียงทางด้านศีลธรรมมากๆเลยนั่นก็คือการใช้เงินเนี่ยนะคะคือจ้าง หญิงสุภาพสตรีผู้หญิงที่ติดยาเนี่ยมาทำหมัน อยากจะให้คุณสฤณีพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงแล้วในมุมมองของคุณสฤณีเนี่ยมองว่าแนวคิดเนี้ยมันเป็นยังไง
คืออันนี้ก็ตัวอย่างที่พูดถึงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหลายๆตัวอย่างนะคะในหนังสือที่เกี่ยวกับประเด็นที่ว่า เราจะใช้เงินเนี่ยเป็นการเรียกว่าสร้างแรงจูงใจนะคะ เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ทางสังคมที่เราอยากเห็น ได้หรือไม่นะคะ แล้วก็ประเด็นก็คือว่าที่จริงเนี่ย คือหลายคนอาจจะมองว่าก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ คือข้อเท็จจริงก็คือผู้หญิงใช่ไหมคะโดยเฉพาะในครอบครัวยากจนเนี่ยจำนวนมากก็คือเขามีลูกเยอะทีนี้ก็อาจจะมองในแง่ความหวังดีใช่ไหมว่าถ้าเกิดเขายังมีลูกเยอะเขาก็เลี้ยงดูไม่ไหวใช่ไหมคะงั้นเราก็อยากจะเหมือนกับ จูงใจให้คุณทำหมันซะหรือว่าก็คือให้มีลูกน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะคล้ายๆกับอย่างเช่นถ้ารัฐรู้สึกว่าคนเนี่ยสูบบุหรี่เยอะสมมุตินะคะแล้วบุหรี่มันเป็นอันตรายต่อคนรอบตัวเนี่ยถ้าสูบเยอะๆก็อาจจะบางทีก็อาจจะคิดเรื่องนี้ก็ได้แล้วงั้นเราไปจ้างเอาเงินไปจ้างให้เขาเลิกสูบไหม อะไรแบบนี้นะคะซึ่งทีนี้ประเด็นหรืออาจจะไปถึงเรื่องของการ เกณฑ์ทหารเหมือนกันนะคะในหลายประเทศเนี่ยที่ยกเลิกระบบเกณฑ์ทหารก็กลายเป็นการจ้างแทนใช่ไหมคะก็คือว่าใช้วิธีการจูงใจว่าให้คนเนี่ยมาพูดง่ายๆเป็นทหารโดยสมัครใจแทนนะคะซึ่งประเด็นเหล่านี้อาจารย์แซนเดล ก็ชี้แกก็จริงๆข้อดีของอาจารย์แซนเดลอะค่ะเวลาเขียนหนังสือหรือเวลาสอนก็ตามก็คือว่าพยายามที่จะไม่ชี้นำนะแต่ว่าพยายามจะเหมือนกับเปิดประเด็นคือเวลาเราอ่านเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขาคิดยังไง <laughs> แต่เราจะคิดตามว่าเขาเปิดประเด็นเขาจะถามคำถามเยอะๆว่าเอ้ย ถ้าแบบนี้แปลว่าอะไรซึ่งไอ้กรณีอย่างเช่นการจ้างทำหมันก็ดีหรือการจ้างคนเป็นทหารอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นประเด็นคล้ายๆกันคือว่าคำถามทางศีลธรรมก็คือว่าคนที่เขารับเงินนะคะเพื่อมาทำเรื่องเหล่านี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีทางเลือกมากน้อยแค่ไหน คือเขามีทางเลือกในชีวิต จริงไหมนะคะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่า ทหารเนี่ยโอเคเราเปิดเป็นระบบสมัครใจแล้วเราใช้วิธีว่าใครอยากมาก็มาเนี่ยก็ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะสุดท้ายเราอาจจะได้แต่คนที่เขาไม่ค่อยมีทางเลือกในชีวิตหรือเปล่า ใช่ไหมก็คือว่าถ้าเกิดพูดง่ายๆเขามีทางเลือกเขามีการศึกษาสูงๆเขาก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นทหารเกณฑ์เพราะการเป็นทหารมันก็ มีความสุ่มเสี่ยงมีลักษณะบางอย่างที่คนทั่วๆไปก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นคำถาม ก็เป็นประเด็นนี้เหมือนกันนะคะก็คือว่าเอ๊ะคือก็ต้องตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณค่าของ การเป็นทหารเกณฑ์คืออะไรคือถ้าเราบอกว่าการเป็นทหารเนี่ยเรามองเป็นหน้าที่พลเมืองคือพลเมืองผู้ชายต้องรับใช้ชาติใช่ไหมคะก็ต้องคิดให้ดีว่าเราก็ไม่ควรจะไปออกแบบระบบที่ว่าสุดท้ายจะได้แต่คนที่เขาไม่มีทางเลือกได้แต่คนยากจนเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้สำนึกพลเมืองดีเนี่ยคนที่มีฐานะดีก็ไม่ต้องมาข้องเกี่ยวเลยไม่ต้องทำหน้าที่นี้อะไรเงี้ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณค่าด้วยค่ะคือเราจะใช้เงินอย่างเดียวเนี่ยเหมือนกับ ก็ดูเป็นการมองแบบมิติเดียวเกินไปแล้วก็ต้องมองก่อนว่าไอ้พฤติกรรมที่เราอยากได้เนี่ย มันดีต่อสังคมยังไงนะคะแล้วคุณค่าจริงๆมันอยู่ตรงไหนแล้วเราจะ ทำยังไงที่ต้องคำนึงถึงการมีทางเลือกของคนนะคะ
ค่ะ
คือการมีทางเลือกของคนเพราะฉะนั้นแล้วก็คนที่จริงคำว่าเงินกับคนมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการใช้เงินในมุมนึงเนี่ยเหมือนกับใช้เงินฟาดอะภาษาไทยๆก็คือเหมือนกับว่าเอ๊ะ ในบางเรื่องเนี่ยเหมือนกับเราไปลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขาไหม อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็น
ก็ต้องคิดให้ดีด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะพอเราฟังมากๆเข้าเนี่ยมันก็อาจจะมีบางท่านนะคะคิดว่าโอ๊ยวิธีคิดแบบตลาดเนี่ยมันฟังดูแล้วเป็นผู้ร้ายนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างประโยชน์จากแนวคิดแบบตลาดเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ได้คิดว่าได้หลายอย่างเลยอยากจะให้คุณสฤณีพูดถึงตรงนี้สักนิดนึงค่ะว่าเราจะสร้างประโยชน์ได้ยังไงได้บ้าง
ค่ะ ค่ะคือจริงๆก็ต้องยอมรับวันนี้เราอยู่ในเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเราก็คงนึกไม่ถึงแล้วล่ะว่าถ้าเราไม่มีระบบตลาดเราจะซื้อขายกันยังไงนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ระบบตลาดก็เป็นระบบที่มีประโยชน์มากนะคะในทางเศรษฐกิจเพราะว่าการที่ปล่อยให้คนเนี่ยมาซื้อขายกันโดยสมัครใจเนี่ยมันก็ทำให้พูดง่ายๆคือ ราคาที่เราจ่ายสุดท้ายมันก็คือราคาที่เราเต็มใจจ่ายนะคะแล้วก็เป็นราคาที่ผู้ผลิตก็เต็มใจจะขายให้นะคะคือมันก็เหมือนกับกลไกตลาดเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เรามองเห็นสมดุลนะคะว่าสิ่งต่างๆควรมีมูลค่าอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะอยู่โดยไม่มีระบบตลาดไม่ได้แต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้และอาจารย์แซนเดลพยายามชี้ให้เห็นเนี่ยก็คือว่า ต้องระวังนะคะว่าระบบตลาดมันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกเรื่องนะคะไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรจะมาเป็นการแลกเปลี่ยนกันโดยที่มีเงินเป็นตัวกลางนะคะไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรจะใช้ระบบตลาดเป็นตัวตัดสินนะคะก็มันหลายๆเรื่องก็มีประเด็นทางศีลธรรมที่ต้องคำนึงถึงนะคะขออนุญาตยกอีกหนึ่งตัวอย่างก็แล้วกันนะคะก็อาจจะจูงใจให้ท่านที่ฟังอยู่
ค่ะ
สนใจนะคะอย่างอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออย่างเช่นในอเมริกาอย่างเงี้ยก็มีหลายบริษัทนะคะที่เขาไปทำกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะให้กับพนักงาน ก็ฟังดูเป็นเรื่องดีนะคะทำประกันให้แต่กลายเป็นว่ารูปแบบการทำประกันก็คือถ้าพนักงานตายเนี่ยบริษัทเป็นผู้ได้รับประโยชน์
<laughs>
<laughs> นะคะอันนี้มันก็เป็นคำถามแล้วนะว่าเอ๊ะ
อืม
บริษัทก็ต้องมาคิดแล้วโอเคถ้าเราทำประกันทั่วๆไปเราก็จะอยากให้คนที่เรารักใช่ไหมหรือว่าครอบครัวเนี่ยค่ะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือเอ๊ะให้บริษัทได้ประโยชน์ถ้าเราตายมันแปลว่าอะไรตกลงก็คือบริษัทมองเราเป็นเครื่องจักรมองเราเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าเขาต้องรีดมูลค่าออกมาหรือไม่นะคะนี่ก็เป็นประเด็นเชิงศีลธรรมเหมือนกันนะคะบริษัทอาจจะอ้างว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะได้เรียกว่าดูแลตัวเองดีขึ้น หรือว่าก็เป็นประโยชน์กับพนักงานด้วยอะไรทำนองนี้แต่ว่าสุดท้ายก็เนี่ยค่ะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการที่เราต้องมาตั้งคำถามอ่ะคือการใช้เงินการใช้ตลาดในบางเรื่องอ่ะมันก็เป็นประเด็นทางศีลธรรมค่ะเพราะว่ามันบางทีมันไม่ได้ไปทางเดียวกันกับ value หรือว่าคุณค่าที่เราจะอยากให้นะคะ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณสฤณีค่ะในฐานะที่ตอนนี้นะเราทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่เป็นดิ้นรนอยู่ในตลาดที่เป็นทุนนิยมเนี่ยแหละแล้วทำยังไงคะเราถึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อของการตลาด
คิดว่าเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าการตลาดก็เก่งขึ้นนะคะก็ผู้ผลิตเนี่ยผู้เรียกว่าให้บริการเขาก็คิดหาเทคนิคใหม่ๆมาดึงดูดเรามาจูงใจความสนใจของเรา ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นคิดว่า จริงๆแล้ววิธีหนึ่งที่เราอาจจะลองทำก็คือ ต้องหยุดคิดนิดนึงเวลาเจอโฆษณาหรือเจอข้อความอะไรที่ กำลังจะผลัก การขายบริการบางอย่างมาเนี่ยก็อาจจะต้องหยุดคิดนะคะว่าเอ๊ะที่จริงเนี่ย เราต้องการสิ่งนั้นจริงๆไหมนะคะ มันคือถ้าใช้ภาษาอาจารย์แซนเดลก็คือว่าการได้ของนั้นมาเนี่ยมันมีคุณค่าอะไรสำหรับเรา นะคะ
อืม
มันมีคุณค่าจริงไหมถ้ามันมีคุณค่าแล้วเราคิดว่าราคาเนี่ยมันสมเหตุสมผลก็โอเคนะคะแต่ก็คืออาจจะต้องแค่เริ่มต้นจากการตั้งสตินะคะก็ไม่ใช่ว่าเห็น โฆษณาหรือโปรโมชั่นต่างๆก็วิ่งเข้าหานะคะ
ค่ะค่ะอันนี้สติต้องมาก่อนเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
สติต้องมา
ตั้งคำถามเรื่องคุณค่าค่ะก็ประเด็นอาจารย์แซนเดลคือตั้งคำถามเยอะๆเรื่องคุณค่าอะไรคือคุณค่าที่เราให้ความสำคัญอะไรคือคุณค่าที่เราอยากให้มีเยอะๆอะไรคือคุณค่าที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเราอยากจะไม่ให้ความสำคัญกับอะไรเราก็ต้องระวัง การใช้เงินการใช้ตลาดเป็นตัวล่อค่ะ
ค่ะแหมวันนี้นะคะสนุกมากเลยค่ะกับการคุยเรื่องตลาดเรื่องของทุนนิยมนะคะถ้าเทียบกับคุณค่าค่ะ
เงินไม่ใช่พระเจ้าเงินสำคัญแต่เงินไม่ใช่พระเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสรุปสุดท้ายกับหนังสือเล่มนี้นะคะวันนี้ค่ะ Inspire Talk ต้องขอขอบคุณคุณสฤณีอาชวานันทกุลเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะขอบคุณซีเอ็ดด้วยค่ะ
และพบ ค่ะแล้วพบกับ Inspire Talk ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ